ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม ที่เข้ามานะครับรับชมพระเครื่องนะครับ ในช่องจ่าโทเฮนรี่นะครับ พาส่องพระนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับแล้วก็รีวิวนะครับ พระนะครับพิมพ์หยดน้ำหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปีพ.ศ. 2530 นะครับ มีชื่อรุ่นนะครับว่ารุ่นทูลเกล้านะครับปี 30 นั่นเองนะครับ เป็นพิมพ์หยดน้ำนะครับองค์นี้เป็น เนื้อเงินนะครับองค์นี้เป็นเนื้อเงิน พระหยดน้ำนะครับพระหยดน้ำหลวงปู่ทวดเนี่ย พระหยดน้ำหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปี 30 นะครับ ก็จะมีสร้างนะครับด้วยกันทั้งหมด 4 เนื้อนะครับมีเนื้อทองแดงผิวไฟ มีเนื้อนวะมีเนื้อเงินนะครับแล้วก็มีเนื้อทองคำนะครับเนื้อนาคนั้นไม่มีสร้างนะครับ องค์นี้ก็มาพร้อมกล่องเดิมนะครับมาพร้อมกล่องเดิม เสียวจมูกเลยนะครับก็จะบิดหลังให้ดูซะหน่อย นี่องค์นี้มาพร้อมกล่องเดิมนะครับ สภาพดีนะครับกล่องเขี้ยวไม่หัก ชึบ หยดน้ำเนื้อเงินแล้วก็เนื้อนวะนะครับจะ สร้างจำนวน 2,000 องค์เท่ากันนะครับผม นี่องค์นี้เป็นเนื้อเงินที่สวยมากๆนะครับ เนื้อเงินผิวแบบนี้นี่หายากจริงนะครับ หลวงปู่ทวดรุ่นทูลเกล้านะครับ พิธีปลุกเสกวัดช้างให้ 22 สิงหาคม 2530 นะครับ ก็รุ่นทูลเกล้าเนี่ยจะเป็นพระที่ พิธีใหญ่มากๆนะครับอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับผม ของทางวัดช้างให้นะครับ เพราะว่าสร้างในนะครับ วโรกาสนะครับที่ในหลวงนะครับรัชกาลที่ 9 นะครับ พระชนมายุครบ 5 รอบนะครับก็คือ 60 พรรษานั่นเองนะครับ จากพิธีใหญ่มากๆนะครับรุ่นทูลเกล้า เนื้อเงินสร้าง 2,000 องค์นะครับ เนี่ยเป็นพระที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะครับเพราะว่าพิธีนั้นใหญ่จริงนะครับ เดี๋ยวผมหยิบ ออกมาส่องให้ดูนะครับ ดูนะครับนี่ หยดน้ำผิวกระจกนะครับ หลังอาจจะเป็นหลังเต่านะครับรุ่นนี้นะครับหลังจะไม่เรียบ รุ่นนี้ต้องดูให้คมๆนะครับ ดูให้คมๆตรงบัวนี่เขาจะมีขีดนะครับ มุมบัวจะมีขีด ดูที่หน้าพระก่อนเลยนะครับ หน้าตาจมูกเฟี้ยวฟ้าวมากนะครับองค์นี้ หามุมให้แป๊บนะครับ พอดีมันสะท้อนนะครับ พระมันเงา ดูนะครับ ความคม ความแห้ง ความตึงนะครับของเหรียญ เหรียญตึงเปี้ยนะครับ ที่พื้นเนี่ยจะมีเสี้ยนศาสตร์นะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้ บัวโคตรตึงโคตรสวยเลยนะครับ พระต้องให้คมแบบนี้นะครับ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ย เรียกได้ว่าเป็นยอดนิยมนะครับก็ ต้องมีของเลียนแบบ เป็นเรื่องธรรมดาปกตินะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆพี่ๆดูความคมนะครับ แล้วก็ความตึงนะครับ ของเหรียญรุ่นนี้นะครับ ด้านหน้าดูให้ดีนะครับ เส้นหน้าผากเส้นอะไรต่างๆนานานะครับ ปิ๊งนะครับเหรียญนี้ปิ๊ง ดูความเงานะครับ จำขนาดความหนาให้ดีนะครับ พระเนี่ยผมลงไว้ ยุคกลางเนี่ยน่าจะเกือบทุกรุ่นแล้วนะครับ ก็ พยายามดูศึกษาเอานะครับเพราะว่า ผมก็อาจจะไม่ได้ตอบเกแท้ให้นะครับ มาส่งข้อความมาถามผมไม่ใช่ว่าผมยิงนะครับผมไม่ได้มีเวลามาขนาดนั้นนะครับดูเกแท้ให้บอกคราวนี้มาบอกว่า อะไรมันลามไปถึงเล่นเท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นนะครับเพราะว่ากลางวันผมก็ทำงานนะครับแล้วก็ขับรถกลับบ้าน มาเลี้ยงลูกนะครับแล้วก็ กว่าจะได้ทำคลิปมันก็ดึกแล้วนะครับผมมานั่งตอบนั่งอะไรให้เนี่ย มันก็ หมดเวลาแล้วนะครับผมทำให้ไม่ได้นะครับ แต่ผมไม่ได้ยิงไม่ได้อะไรนะครับ แต่ว่าเวลาวันหนึ่งของผมน้อยจริงนะครับ ด้านหลังนี้เป็นยันคาถาหลวงปู่ทวดนะครับ นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา เนี่ยผิวน้ำทองเดิมๆ เหรียญสวยมากนะครับพร้อมกล่องเดิมแล้วก็ย้ำอีกครั้งนะครับผมไม่ได้ยิงไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะครับแต่ว่าเวลาผมน้อยมากนะครับวันหนึ่งเนี่ยผมนอนไม่กี่ชั่วโมงเองนะครับ เช้าก็ ตื่นตั้งแต่ตี 5นะครับกว่าจะนอนก็ ทำคลิปเสร็จอะไรเสร็จนะครับมันก็โอ้เข้าไปหลายทุ่มบางทีเที่ยงคืนนะครับผมนอนวันหนึ่ง 4-5 ชั่วโมงเองนะครับ แล้วก็ทำงานอะไรเนี่ยเหนื่อยจริงนะครับช่วงนี้ นี่ผมก็เพิ่งเป็นไข้นะครับไม่ใช่เป็นไข้ป่วยเรียกว่าป่วยเลยนะครับ10 กว่าวันนะครับเพิ่งหาย สำหรับเพื่อนๆพี่ๆหรือว่าเฮีย ทุกท่านที่ส่งข้อความมาแล้วผมถามตอบอะไรอย่างเงี้ยบางทีผมตอบแล้วผมหายไปคือผม กินยานะครับแล้วก็ มันก็เพลียนะครับแล้วก็ผมก็ ไม่รู้จะเล่าดีบ้างครับผมไป เรียกว่ามันเกิดการบาดเจ็บนะครับ ผมเกิดการบาดเจ็บจากการออกกำลังกายนะครับ ในช่วงก่อนหน้านี้นะครับไปผ่าตัดมานะครับก็ เย็บมานะครับ20 กว่าเข็มด้วยนะครับในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อนๆพี่ๆจะเห็นว่าผมก็มีเอาคลิปเก่าไปลงอะไรไปลงนะครับแต่ว่าคือแผลผมมันเจ็บนะครับแต่ผมก็ ไม่ได้บอกใครนะครับบางทีถ้าใครถามมาผมตอบได้ผมก็ตอบแต่ว่าถ้าบางจังหวะผมตึงๆแผลผม แล้วมาป่วยซ้ำอีกนะครับผมก็ ไม่ได้ตอบอะไรนะครับก็มีเฮียท่านหนึ่งที่ผมเกรงใจมากเลยก็คือเฮียเทิดศักดิ์นะครับวันนั้น ก็ไม่ไหวจริงๆนะครับก็แต่ว่าก็ไม่ได้โทรบอกเฮียนะครับเพราะว่าแขนมันยกไม่ขึ้นนะครับผมเย็บมา หลายเข็มนะครับ นี่ก็ต้องบอกกันนะครับเพราะว่า ผมก็ต้องผ่านะครับเพราะว่า มันเป็นการบาดเจ็บจากการเล่นเวทนะครับ ก็อันนี้เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับแต่ว่าเสียง ที่ว่าเป็นไข้อะไรเนี่ยก็เพิ่งดีขึ้นนะครับ ก็ขอโทษไว้สำหรับทุกคนด้วยแล้วกันนะครับถ้าเข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมว่า ไม่ได้ห่างเหินหรืออะไรอย่างนี้สำหรับทุกคนเลยนะครับก็คือผม ป่วยนะครับแล้วก็มีไปผ่าแขนมาด้วยนะครับ ก็แจ้งไว้นะครับผม ก็เหรียญนี้เนี่ยก็เป็นเหรียญที่ผม ได้มาเนี่ย นานแล้วนะครับแต่ผมไม่สะดวกทำคลิปนะครับ ทั้งเรื่องเวลาทั้งเรื่อง ป่วยด้วยนะครับ ก็เนี่ยเพิ่งได้มาทำนะครับ ก็เหรียญนี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับท่านใดสนใจนะครับเหรียญนี้นะครับ ผมเปิดราคาไว้ที่ 18,500 บาทนะครับ สนใจก็โทรนะครับ0988นะครับผม541366เชษนะครับ แล้วก็อันนี้จะรีวิวนวะควบไปด้วยนะครับนวะเนี่ย ก็จะ สร้างนะครับ 2,000 เหรียญเหมือนกันนะครับ เหรียญนวะนี้ผมจะเปิดไว้ที่ 8,500 บาทนะครับ <coughs> เนี่ยนะครับ <coughs> อันนี้ก็ ยังไม่หายดีเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าพอดี พระมันคาอยู่เยอะนะครับผม ก็เลยมา ทำลงไปนะครับ นี่ก็จะเป็นเนื้อนวะนะครับ เนี่ยที่เห็นอันนี้ไม่ได้เลอะอะไรนะครับ อันนี้เป็นกระแสเงินนะครับ ก็มีเส้นแตกตรงบัว <coughs> นี่นะครับ นี่เป็นเนื้อนวะสวยปิ๊งนะครับผมก็ขอโทษด้วยนะครับที่ไอลงคลิป รู้สึกว่าพูดไปนิดเดียวนะครับ เนี่ยต้องไป อมยาแล้วก็กินยานะครับนอนแล้วนะครับผม นี่นะครับก็ผมมีจุดสังเกตเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ย คือกล่องของเนื้อนวะนะครับ เขาจะใหญ่ฝ่า กล่องเนื้อเงินกับเนื้อทองแดงอยู่หน่อยนึงนะครับผมสำหรับกล่องเนื้อนวะ ถ้าเป็นกล่องเดิมจริงนะครับ นี่นะครับผม18500นะครับแล้วก็ 8,500 <coughs> โอ้ต้องขออภัยนะครับผม ก็สนใจก็โทรมานะครับ 098-8541366 เช่นนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอ อนุญาตนะครับจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดี เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ